ค่ะตรงนี้เองนะคะโดยทางด้านครม.นะคะได้มีการอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัตินะคะคุ้มครองเด็กพศจุดจุดจุดค่ะกำหนดสิทธิให้สอดคล้องกับสถานการณ์ค่ะ ประเด็นนี้นะคะโดยร่างพรบคุ้มครองเด็กดังกล่าวค่ะเป็นการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็กเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันและสอดคล้องกับหลักการของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่กำหนดบทบาทให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะมีหน้าที่และอำนาจในการดูแลและจัดทำบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนและคุ้มครองเด็กในชุมชนรวมทั้งอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กโดยสาระสำคัญนะคะก็คือเป็นการยกเลิกพรบคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติขึ้นใหม่นะคะโดยกำหนดสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการมีชีวิตอยู่รอดการได้รับความคุ้มครองจากการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติเดิมนะคะก็คือไม่ได้ไม่ได้มีการกำหนดไว้ค่ะก็คือต่อมาก็คือเรื่องของการกำหนดหน้าที่ของผู้ปกครองและหน่วยงานของรัฐโดยผู้ปกครองมีหน้าที่เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กปกป้องคุ้มครองเด็กไม่ให้ตกอยู่ในภาวะที่จะเกิดอันตรายต่อทั้งร่างกายและจิตใจรวมทั้งนะคะเด็กต้องเอ่อมีพฤติกรรมที่ดีค่ะเพื่อเพิ่มเติมจากเดิมเพื่อกำหนดให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและหน่วยงานของรัฐนะคะมีหน้าที่สนับสนุนทีมผู้ปกครองนะคะก็คือกำหนดให้มีคณะกรรมการแบ่งเป็นสามคณะค่ะคณะแรกคือ
ค่ะ อืม
คณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดนะซึ่งคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติทำหน้าที่ในการเสนอนโยบายและมาตรการในการคุ้มครองเด็กปรับปรุงหน้าที่ให้เป็นเชิงบริหารมากยิ่งขึ้น
อืม
และคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครและ กลุ่มของจังหวัดนะคะทำหน้าที่ในการกำกับดูแลให้ทางอปทนะคะและหน่วยงานของรัฐในเขตจังหวัดปรับปรุงหน้าที่ในการกำกับดูแลการคุ้มครองเด็กให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
คือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าแต่ละคณะกรรมการที่เพิ่มมาหรือกำหนดเพิ่มเติมมาก็คือให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอะไรที่ทำอยู่แล้วถ้าดีอยู่แล้วก็คือต้องมีการเพิ่มให้มันดีกว่าเดิมนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเติมบทบัญญัติเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กโดยกำหนดให้มีสมัชชาคุ้มครองเด็กระดับจังหวัดและกรุงเทพเพื่อเสนอความคิดเห็นเชิงนโยบายและเพิ่มบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดทำแผนงบประมาณและฐานข้อมูลเด็กรวมทั้งแต่งตั้งพนักงานคุ้มครองเด็กเพื่อให้ความช่วยเหลือพร้อมกำหนดกระบวนการช่วยเหลือเด็กในภาวะเสี่ยงการพิจารณาคดีเด็กโดยศาลที่ไม่ต้องเผชิญหน้าและเพิ่มมาตรการคุ้มครองเด็กในกลุ่มเสี่ยงรวมถึงเด็กที่มีการ
อืม ถูกต้อง ค่ะ
เรื่องของรวมถึงเด็กที่เกิดจากเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ โดยให้มีการบำบัดฟื้นฟูและดูแลด้านสุขภาพจิตใจและก็ร่างกายพร้อมทั้งกำหนดหลักเกณฑ์การจัดตั้งสถานรองรับเด็กใหม่ให้สอดคล้องกับอำนาจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกำหนดหน้าที่ของโรงเรียนและนักเรียนในการคัดกรองและคุ้มครองเด็กอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น
อืม
รวมถึงกำหนดให้มีกองทุนส่งเสริมการคุ้มครองเด็กในกรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับใช้จ่ายในการส่งเสริมส่งเสริมการคุ้มครองเด็กรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในกระบวนการคุ้มครองเด็กนั่นเองค่ะ